ท่านผู้ชมจะขาดจะเห็นว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเยาวชนประชาชนทั่วไปในจังหวัดปทุมธานีมาทาสิ่งดีๆในการออกกําลังกายว่าทุกฝ่ายนั้นมีความร่วมมือร่วมมือเราเริ่มจะก้าทาครับวันนี้เป็นเป็นวันแรกที่เปิดใช้สนามนี้เป็นวันแรกเลยครับเด็กๆไม่ว่าจะเป็นเยาวชนและนิงประชาชนมาใช้ที่นี่ได้ใช้ที่นี่ได้ครับเพราะว่าเป็นดนตรีของประชาชนทั้งหมดครับนี่ประชานในพิธีของเรานะคะท่าน พลตตรโทรคำรมวิทุมกระจ่างนะคะได้ยกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีวันนี้ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานแล้วก็จัดงานเรื่องราวของการกีฬาการแข่งขันกีฬานะคะเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปวันนี้ขอพรบคุณท่านนายกอูนะคะวันนี้ท่านน่ารักมากเจ้าของสถานที่เราเฉพาะสถานที่แห่งนี้เนะี่ยมันทิ้งล้างมานานนะครับซึ่งน่าเสียดายต้องขอบคุณท่านนายกทวัชชัยนะที่ถึงมีงบประมาณ ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่เขาสามารถที่จะพัฒนา,าค่อยๆทำมาจนบัดนี้เป็นสนามที่ค่อนข้างเกือบจะสมบูรณ์นะก็จะพยายามที่จะผลักดันงบประมาณลงมานะให้เป็นสถานที่ออกกำลังกายสถานที่แข่งขันข,ของของคนปทุมธานีพวกเรารักกีฬาเย่จริงๆแล้วเจ้าภาพหลักคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีโดยการนำของพลมโรโทกําลนวิทุประแจงหรือวิจัดนะครับร ได้จัดการแข่งข,ขันกีฬาเด็กและเยาวชนแล้วก็มาใช้สนามกีฬาเทศบาลเมืองบางกะดีแห่งนี้งานหลักก็คือฟุตบอ,อลอาถจารท์ที่สามารถบรรจุคนได้ทั้งหมด3,000คนด้านหลังเนี่ยฮะครับนะครับก็ใช้งานแรกหรือจะเป็นการจัดเลี้ยงนักกีฬาอะไรทั้งหมดเนี่ยสามารถบรรจุคนได้ถึง2,000คนแล้วก็นในอนาคตเนี่ยสนามแห่งนี้มันจะกลายเป็นปอดของทั้งคนในบางกะดีและคนในปทุมธานีนะครับเพราะว่าเราจะสร้างที่เนี่ยเป็นสวนสาธารณะ มีต้นไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งหมดเลยแล้วมีสนามวิ่งรอบทั้งหมดเลยครับออเป็นสนามที่มีมาตรฐานนะครับเป็นสนามประจำจังหวัดแล้วก็ครั้งแรกนะครับสตาร์ทอัพที่นี่นะครับเราจะทําให้ยิ่งใหญ่นะที่นี่ต้องขอบคุณนะครับท่านนายกนะครับแล้วส่วนต่างๆนะครับท้องถิ่นต่างๆ,างๆเช่นกันก็วอาฝากไว้ด้วยทั้งจังหวัดปทุมธานีครับเรื่องที่สําคัญคือสุขภาพร่างกายต้องฝากไว้ด้วยครับผมวันนี้รายการเลขาเที่ยวจะพามาที่ธัญบุรีมินิซูค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ คนนี้ชื่อน้องอะไรคะชื่อน้องเจ้าทรัพย์ค่ะวันนี้นะคะเจ้าสิน,น,นเจ้าสัวครับอ่าแล้วนี้ค่ะเจ้าแม่ค่ะพาเที่ยวในวนะะันนี้ค่ะท่านผู้ชมเจ้าข่าววันนี้เลขาพาเที่ยวมาอยู่ที่มินิซูที่อำเภอธัญบุรีของหกแห่งนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของอาการท่องเที่ยวจังหวัดปทุมนะคะแล้วก็มีท่านคือหัวหน้าฝ่ายท่องเที่ยวค่ะ หัวนหน้าฝ่ายท่องเที่ยวตั้งแต่ที่มีโครงการที่ย้ายสวนสัตว์ดูสิตธออกมาเนี่ยนะครับ <S <S <ไ>แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโครงการจัดตั้งเป็นสวนสัตว์แห่งใหม่นะครับก็จริงๆแล้วตามกําหนดเนี่ยน่าจะเสร็จประมาณปี70นะครับแต่ว่าเนื่องจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีท่านานรงศักดิ์โอสถธานากรเนี่ย<แ>ท่านบอกว่าอนี้มันน่าจะได้การให้มีให้มีกิจกรรมก่อนให้มีคนคนได้รู้จักได้เริ่มเข้ามาแล้วก็ ทางหนึ่งก็คือเพื่อที่จะดึงดูดให้มีการท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานีครับท่านก็เลยบอกว่าเมันน่าจะลองเปิดส่วนที่สามารถที่เปิดได้ก่อนขยายให้ดูครับเป็นการสตาร์ทอัพก่อนครับทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดก็ได้ร่วมกับองค์การมหาส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับท่นนี้จะทํางานคู่กันในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานีนะครับก็รับว่าเป็นโอกาสดีที่ทางท่านนายกองค์การมหาชนจังหวัดเนี่ยท่านเห็นมองเห็นความสำคัญของตรงนี้นะครับ เออผมสงสัยอยู่ว่ามันคือหนูหรือว่าหมูอะคะจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะในเรื่องของการส่งเสริมท่องเที่ยวนะคะเป็นมินิซูธัญบุรีมินิซูค่ะก็อยากเชิญชวนให้คนเนี่ยได้เข้ามาเที่ยวจังหวัดปทุมธานีครับเราเรามีความหลากหลายของของเรื่องของการท่องเที่ยวมากครับอีกหน่อยเราจะเห็นว่าสวนสัตว์ที่เราย้ายมาจาก เขาดินว่านาจะมาอยู่ที่นี่ใหญ่โตอันนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ทั้งหมดในบริเวณของที่จะสร้างสวนสัตว์เนี่ยใช้พื้นที่ประมาณ300ไร่นะคะแต่ว่าเบื้องต้นสําหรับการทํามินิซูเนี่ยใช้พื้นที่แค่4ี่ไร่เพื่อเป็นการจําลองนะคะจำลองสวนสัตว์ขนาดย่อมนะคะเพื่อให้ดึงดูดประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวก่อนเพื่อรอระยะเวลาการสร้างจริงของที่นี่นะค่ะครับในเรื่องของการร่วมมือกันร,ระหว่า,างภาครัฐด้วยกันนะครับเราจะทํา ทุกๆอย่างนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มไรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในจังหวัดปทุมธานีให้ดีมากที่สุดมินิสู้หกธัญเจาบุรีเอ